ไม่รู้กูก็ด่าไปเรื่อยเฉย
That vehicle to its destination.
เหี้ยแม่ง ป่าเถื่อนจัด
ทำไมเป็นคนสันดานเงี้ย
เฮ้ย แม็กใช้คำซะสุภาพเลย
จะอันไหนมันก็แย่ทั้งนั้นไม่ใช่เหรอวะ อะไรวะพอตอนแรกทุกคนแม่งไฮซูซานสตอมหมดเลยทำไมตอนนี้ทุกคนเลิกไฮแล้ววะ
ซูซานมัน ก็เก่งนะตัวมัน
มันลงหนเนี่ย ทำให้เพื่อนลงหนเลยที่ตอนเกมเปิดแรกๆแบบคนแม่งแย่งกันไปซูซานน่ะ <laughs> ตอนนี้แม่งไอ้เหี้ยหายไปไหนวะไอ้ moment นั้นน่ะ
เบื่อตูดกันแล้วดิ
เปิดตูดแล้วเหรอ skin ตูดแน่นมากเลยด้วยทุกคนแบบเติมเพื่อซื้อ skin นี้โดยเฉพาะ
สวย
แล้วไอ้เหี้ยสไปดี้หน้าหีอยู่ไหนอะ
ไปดีไง ตายหาแล้ว
Almost there. Don't turn back now.
เขาข้าง
นี่อะไรสัตว์สไปดี้ควาย
นี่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 ซ้ายมือ เออนี่นี่นี่ตีโบเฉาหรอ
Vehicle reached a checkpoint. Keep up the momentum.
สวย
This soulless machine shall be our salvation. Curious.
เฮ้ย ขาบ้านนี่หนีแล้วก่อรถก่อน
I like the cold.
ระวังมันจะสะท้อน
You're halfway there. Keep going. I can heal you.
เอาไม่ตาย
อืม
You need me.
อย่างยืด
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
A nice deep freeze. Almost there. Don't turn back now. Us against the world.
ไอ้เหี้ย
Need some help.
เฮ้ยอาเกนได้แล้วเพื่อน
ไอ้เหี้ยอะไร
เหยียบหมดทีมอะไรวะเกิดอะไรขึ้นไปทำอะไรมา
เอ้ย
ไอเกียร์มันได้เอ็ดได้ไงวะเมื่อกี้
เออ
โอ้ยแปล
แม่งรัดกู
งเป็นเกียร์ห้ามา
แข่งเกม <laughs> แกหายอีกแล้ว เดี๋ยวเสร็จตอนนี้ขอดูหน่อยว่า MVP มันจับช็อตเมื่อกี้ไหม
เอ้ยมันจับอยู่วะ
เออ
โอเคดีที่สุดคือที่แคบไอ้หมอนี่อันติ
โอ้
It's one of Moon Knight's
เข้าซ้ายเข้าซ้าย
Stand in your way.
I bring hell.
It's okay.
โอ้โห
เออ
You need me.
เหี้ย
หน้าบ้านมาแล้วเนี่ย
Over here. I can heal you.
เวลาเสริมสร้าง community นะเว้ยอย่าลืม
แบบยังไงอะ
easy
โอ้โห อย่าเอา
มึงอย่าโทษเหล้าเลยที่เปลี่ยนบุคลิกคนไอ้เหี้ยมึงโทษเอตัวปุ่ม enter กับตัว T มึงเหอะไอ้สัตว์ แม่งเปลี่ยนบุคลิกใช่ไหม
ผมพร้อมปะล่ะ
Double KO.
โบมพร้อมเปล่า
ฮะ
มึงพร้อมเปล่า
พร้อม
<laughs>
แม่งใครบอกว่ากินเหล้ากินเบียร์เปลี่ยนบุคลิกไว้ไอ้เหี้ยไร้สาระ ไอ้สัตว์ปุ่ม T กับปุ่ม enter เนี่ยแหละไอ้เหี้ยตัวเปลี่ยนบุคลิกเลย อยู่ๆก็ฉุนเฉียวขึ้นมา
A nice deep freeze.
โอ้ โหขอบคุณโอ้ขอบคุณสโนว์ตูดใหญ่ไม่พอยังจะเป็นหุ่นดีด้วย
โอ
โอ้โห้
ไม่เป็นไร5 นาที ปุ๊บอัพก่อน
โอ้
เฮียติเสียเลย
โอ้ยสัตว์เอ้ยแม่ง เสือกอยู่ในวงกันนะพอดี เกือบจะสวย แต่รีบไปหน่อย
โอ้ยเหี้ยจะได้อยู่แล้ว
โกมูโกมูโน ถอยมา
โอ้
Score one for 10.
มันกด group up ยังไงวะ
Of the Seraphim I return.
บอกได้ group up
เออ
เออ เฮียแบล็คแพนเทอร์เนี่ย
อ๋อกดเมาส์กลางค้าง
โอ้ยใครอ่ะ
ไปลุย
เอ้ยมันมีเต้นเคป๊อป
มันมีเต้นเหรอ
เราอ่ะมีเต้น
โอ้ยเหี้ยเลือดจะหมด เดี๋ยว เหี้ยมันจะได้อันติแล้ววะไม่อยากเปลี่ยนตัว
โอ้
ได้มีเวลาเยอะ
แปลงร่างไงวะ
The Sorcerer Supreme lives once more.
เออเผาพ่อมึงอะ
นี่ละ
โอ้ย แม็กซิวัล โอ้ย
Vehicle moving again.
ยิว
โอ้ยสัตว์
I am strengthened for battle.
Problem solved!
Do not stray from your course,
เออ
By the eye of Agamotto!
เฮีย
Armed and dangerous! Your devotion to Namor
โอ้ย
เรื่องเฮ้ย
เจะมันดิดเลือดทัน
กี่รอบแล้วเนี่ยกูไม่อยากเล่นตัวนี้แล้วมันเบาเกินไป ไอ้เหี้ยติดกูเข้าหลายรอบมากอ่ะไม่ไหววะ <laughs> ไม่อยากเล่นแล้ว
เหนื่อยเหรอ
ไม่อยากเล่นตัวนี้แล้วอ่ะดู
นี่ไง MVP จริงด้วย
ยืดด้วย
ไปดู ใช่ช็อตนั้นปะ
ใช่
นี่ไง เยสตูต่อยต่อย นี่ละ
เกียร์สี่วะ
เด้งดึง
เออ
อ๋อ
ดัง
อืม
ดึงดังนะ เหี้ย
เออ
แบบ แคมสโนว์อ่ะ
Finally bouncing back.